พี่หงครับอยู่วงการพระมาตั้งนานเนี่ยพี่หงมีใครที่รู้สึกแบบปลื้มมากเลยไหมในเซียนพระเนี่ย
ในเซียนพระใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่ามีแล้วมีหลายคนนะครับแต่ถ้าจะให้พูดครบทุกคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงผมขอเอาสัก5คนแล้วกัน
อ่ะห้าคนไหวไหมห้าคนห้าคน
5 คน5 คนก่อนที่จะเข้า5คนเนี่ย2คนแรกก่อนละกันที่ทุกคนในวงการพระนะครับให้การเคารพนับถือนะครับนั่นก็คือป๋าพยัคฆ์คำพันธ์กับป๋าต้อยอันเนี้ยอาจจะเกินคำว่าเซียนไปแล้วอาจจะเป็นปูชนียบุคคลในวงการพระไปแล้ว
ครับ อ่า
ซึ่งวงการพระทุกวันนี้เป็นอาชีพที่นับหน้าถือตาได้เนี่ยนะครับเพราะว่าป๋าพยัคฆ์กับป๋าต้อยเมืองนนท์
ครับ
ท่านทำสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยทำให้วงการพระเนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานมากขึ้น
อ่า
อันนี้คือ2คนที่เป็นปูชนียบุคคลก่อนทีนี้ถ้าถัดมาเป็น5เซียนพระเนี่ยแต่ว่าคนอื่นๆที่ไม่ใช่5คนนี้ก็มีอีกนะต้องบอกงี้ก็มีอีกอันดับหนึ่งเนี่ยต้องยกให้พี่บอยท่าพระจันทร์แล้วกันคือผมเชื่อว่าเซียนพระยุคใหม่ในปัจจุบันเนี่ยมีพี่บอยท่าพระจันทร์เป็นไอดอลหรือเป็นมองเป็นไอคอนของวงการพระเลยนึกถึงวงการพระคุณนึกถึงใคร
อ่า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  อ่ารู้สึกพี่บอยอ่ะ
ถูกไหม
ครับ
อันดับหนึ่งก็พี่บอยท่าพระจันทร์อันดับ2เนี่ยคนที่ทำให้ผมเข้าสู่วงการไลฟ์สดเนี่ยก็คือพี่โทนบางแคเพราะว่าพี่โทนบางแคเนี่ยเอาพระเครื่องเนี่ยมาไลฟ์สดในออนไลน์เนี่ยคนแรกๆของวงการพระเลย
ครับอ๋อครับครับ
แล้วเราได้เห็นเราก็เลยเฮ้ยพี่คนนี้ไม่ธรรมดาพอไล่มาอันดับที่3เนี่ยครับก็จะเป็นพี่พจน์ท่าพระจันทร์แล้วกัน พี่พจน์ท่าพระจันทร์เนี่ยถ้าหลายๆคนอยู่ในโลกโซเชียลก็จะเห็นว่าพี่พจน์เนี่ยมีการตั้งรับซื้อพระเครื่องหรือว่ามีการถ่ายทอดสดเวลาแกรับซื้อพระเครื่องถือว่าเป็นหนึ่งคนที่โคตรเก่ง
อ่า อืม
นะครับถัดมาคนที่4เนี่ยนะครับก็เป็นแฟนพันธุ์แท้พระเหรียญพี่ต้นท่าพระจันทร์คนนี้ก็โคตรเก่งนะครับในวงการพระอันดับ5ผมส่วนตัวนะผมชอบพี่นิวเมืองชน
โอ้ อ่าฮะ
พี่นิวเมืองชนเนี่ยเป็นคนที่เก่งพวกพระผงพระปิดตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตาเดียวจบนะลองสังเกตดูใน5คนนี้ก็คือหัวของวงการพระเลย
เออรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่อันนี้ก็เป็นคนที่ชื่นชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกเยอะอีกเยอะมากแต่ว่าถ้าพูดเนี่ยระยะเวลานานมากก็ขอหยิบยกแค่5ท่านนี้ก่อนแล้วกันครับ
อืม เออ